อย่างหนึ่งที่ถูกปากคนไทยและถูกปากคนทั่วไป ไม่ใช่อะไรเลยจ้ะ ก็ส้มตำไงจ๊ะ เห็นมะละกอป๊อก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 แบบนี้นี่ก็เตรียมตัวกันแล้วจ้ะ ยามที่เราว่างนะ ไม่มีลูกค้านะ เราก็จัดการกันเลยสิจ๊ะ เพราะว่าวันนี้อยากกินของแซ่บๆ ได้มะเขือเทศมาสวยน่ารักมากเลยอะ วันนี้เราก็จะเพิ่มสีสันให้กับส้มตำของเรานะ ก็จะเป็นแครอทจ้า วันนี้เราเอาแซ่บๆ นัวๆ เลยนะ วันนี้เปรี้ยวปากจ้า ลูกค้าก็เงียบเงียบ ก็ส้มตำนะ ก็รสชาติใครรสชาติมันเลยเนาะ ก็เอาแบบที่ถูกใจกันละกัน อันนี้ของเราก็จะชอบออกแบบว่าออกหวานนิดนึงเนาะ วันนี้นะเราก็ยังไงก็ต้องมีปลาร้าแซ่บนัวจ้า เมื่อก่อนนะก็กินปลาร้าไม่เป็นหรอก เดี๋ยวนี้ปลาร้าเขามีเป็นแบบอย่างดีเนาะ ก็คือว่าไม่เหม็นเหมือนเมื่อก่อนไง ตอนนี้เราก็ใช้น้ำปลาร้าที่แบบว่าของแม่บุญล้ำอ่ะ ของเขาอร่อยดีนะ แค่นี้ก็กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปโคเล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 กันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวโคเลโคเลโคเลเสร็จแล้วนะ เราก็เตรียมขนมจีนไว้เรียบร้อย วันนี้นะ เราจะต้องกินให้สะใจไปเลยจ้า เพราะว่าว่างดีนัก ลูกค้าไม่ยอมมาตำส้มตำกินกันซะเลย ให้หอมทั่วร้านไปเลยจ้า แต่ที่เราตำกินเองนะ เราก็ไม่ค่อยชอบไปซื้อข้างนอกแล้วแหละ เราว่ารสชาติมันไม่ใช่แบบของเราที่เรากินน่ะ แล้วซื้อข้างนอกก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงด้วยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ 50-60 อันเนี้ยเราซื้อวัตถุดิบมานะ ได้ตั้งเยอะ กินกันได้ตั้งหลายคน นี่ซิกเนเจอร์ของเราก็ต้องมีถั่วสิจ๊ะ ใส่เข้าไปนะ มันๆ นัวๆ เลยจ้า